ขั้นตอนวิธีการเปิดเครื่องกาแฟนะครับ หนึ่ง กดปุ่มสวิตช์ครับ จากนั้นต่อไปให้เรามาดูตรงกลางนะครับ ตัวเลขต้องขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ จะถือว่าอุณหภูมิเครื่องเหมาะสมนะครับ ต่อไปนำก้านกาแฟกับ bucket นะครับ มาต่อด้วยกันโดยการประกบเข้าอย่างนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการหมุนบิดข้อมือไปทางซ้ายนะครับ พอเข้าล็อกแล้วให้บิดเข้าทางขวาจนถึงแน่นนะครับ ต่อไปนะครับ การกดกาแฟนะครับ เราจะกดปุ่มหลักๆ คือเป็นตัวแก้วกาแฟสองตัวนะครับ จะเป็น double แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นการกดแบบ manual นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการถอดออกนะครับ การทำความสะอาดนะครับ เราจะเคาะกากกาแฟให้ตกลงมานะครับ เสร็จแล้วใช้แปรงขัด จากนั้นให้ไปกดปุ่ม manual ให้น้ำไหลออกมานะครับ ทำความสะอาด แล้วก็เทลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสีเขียวเช็ดเครื่องนะครับ